เอาอันนี้ได้ไหมขอถามอันนี้สุดท้าย
อันนี้อันนี้อันนี้
พี่หมาแก่พี่แมวสาวเคยบอกว่าสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์และอุตตมะสาวนายนจะเข้าปชปหรือครับ แล้วหัวหน้าไม่รับเข้าแบบนี้ทั้งสองจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทั้งสองจะเล่นการเมืองต่อไหม หมายถึงหัวหน้า
คือ
หัวหน้าอภิสิทธิ์ไม่รับเหรออืม
ไม่รับจริงไม่รับไม่รับไม่เอา
อืม อืม
คือในกลุ่มยังจำ แก๊งสามกุมารได้ใช่ไหม
ใช่ ด็อกเตอร์อุตตมะ
แก๊งแก๊งแก๊งอาจารย์สมคิดเก่า
อาจารย์สมคิด
แก๊งสามสี่กุมารน่ะ
อืม
สมัยนั้นก็จะมี
ด็อกเตอร์กอบศักดิ์
อุตตมะสนธิรัตน์
แล้วก็กระทรวงวิทย์อะ
สุวิทย์
ด็อกเตอร์สุวิทย์เมสินทรี
แล้วก็จะมีน้องเล็กกอบศักดิ์
ด็อกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูล
สี่กุมารมาเออสี่กุมาร
อืม
ปรากฏว่า น้องเล็กกอบศักดิ์กลับไปทำธุรกิจไม่เอาแล้วจบแล้ว
กลับไปอยู่แบงค์ที่แบงค์เทพ
เอ่อเอ่อพี่รอง
ด็อกเตอร์สุวิทย์
พี่รองสุวิทย์เมสินทรีย์ไม่เอาแล้วครั้งเดียวพอแล้ว ก็ไม่ยุ่งกับการเมืองก็กลับไปอยู่ในแวดวงนักวิชาการก็จบละก็ทำหน้าที่เป็น อินฟลูเอนเซอร์ทางด้าน ทาง ทางด้านความคิดทางด้านอะไรก็ว่ากันไป
ติงแตงติงแตง
เหลือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแวดวง
อยากช่วยการเมือง
การเมืองอยู่สองคนก็คืออุตตมะ
ด็อกเตอร์อุตมะกับคุณสนธิรัตน์
กับสนธิรัตน์
เขาอยากช่วยการเมืองเขาบอกเคยเจอ
แต่จริงๆถ้าใครเป็นพูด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 ตามตรงนะถ้าใครเป็น คุณมาร์กเนี่ยก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะ
อืม
คือ คือหลังจากที่ลาออกจาก รัฐบาลลุงตู่จำได้ใช่ไหม
อืม
หลังจากที่ลาออกจากรัฐบาลลุงตู่ก็ถูกปรับออกนั่นแหละ
อืม
อุตตมะสนธิรัตน์ก็ละเหเล่ร่อนในทางการเมือง
ไปอยู่
ช็อตหนึ่ง ไม่ไหวจะเคลียร์ ปีกองการเมืองมันเร้าเหลือเกิน ก็ตัดสินใจหวนกลับการเมืองแต่เลือกที่จะกลับไปที่พรรคพลังประชารัฐตัวเองเคยอยู่พลังประชารัฐ
ใช่ไปอยู่กับลุง อืม
แล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพลังประชารัฐ
อืม
สมัยลุงตู่
ใช่
ต่อมาถูกปรับออกจากรัฐบาลพลังประชารัฐเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ประกาศไขก๊อกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ตอนนั้น
ก็
กลับมาใหม่
ก็ละเหเล่ร่อนทางการเมืองไปพรรคใหญ่ๆเมื่อจะกลับอีกครั้งหนึ่งเลือกกลับไปที่พรรคพรรคพลังประชารัฐ
กลับไปหาลุงป้อม ใช่
ก็กลับไปหาลุงกลับไปหาบ้านป่า
อืม
ซึ่งมันไม่มีราคา
อืม ไปก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย
ไปในจังหวะที่พรรคบ้านป่ามันหมดแล้ว
แตกแล้ว
และเมื่อ ไปอยู่พรรคบ้านป่า ก็ไม่ได้มีสถานะที่จะทำอะไรได้ ไม่มีราคา
ไม่มี ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้แสดงบทบาทใดๆ อืม
ถูกไหม
อืม
วันนี้ The Mark Return ประชาธิปัตย์ก่อร่างสร้างฟื้นประชาธิปัตย์อะไรก็แล้วแต่ คุณสนธิรัตน์กับอุตตมะขอเข้ามาอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์มันก็คิดกันได้หลายอย่าง ผมเข้าใจว่า Mark and the Gang ผมว่า The Gang บางคนของ The Mark ก็คงจะขายความคิด ชำรุดแล้วทางประวัติศาสตร์
อืม
จะเอาเข้ามาทำไม
อืม
ภาพขายได้ไหมวันนี้คุณหยิบภาพสนธิรัตน์คุณหยิบภาพอุตมะไปขายขายได้ไหม
คนก็จำไม่ได้แล้วนะเอาพูดจริง
ถ้าคุณบอกว่าขายไม่ได้เอากลับเอาเข้ามาทำไม
ๆอืม แต่ละพรรคก็ต้องคิดต้องคิดอืม
เสียพื้นที่เปล่าๆขณะเดียวกัน and the Gang ของ The Mark บางคนเขาก็มองไปอีกทางเขาบอกว่า เอาหน้าในสามในสองคนนี้ สนธิรัตน์กับ สนธิรัตน์กับ
อุตมะ
อุตมะในส่วนของในส่วนของสนธิรัตน์เขายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในแวดวงการเมืองเขายัง เขายังทุ่มเททรัพยากรในการหล่อเลี้ยงฐานการเมืองเอาไว้จำนวนหนึ่ง ดีๆชั่วๆสนธิรัตน์อาจจะมาแบ่งเบาเรื่องงานการเมืองบางด้านบางด้านบางพื้นที่ก็ได้นะ
อืม
ดีๆชั่วๆสนธิรัตน์ก็อาจจะปั้นยอดสสได้ได้สักคนสองคนนะอะไรประมาณนั้น
ก็ได้คะแนนอ่ะ
ก็ก็ก็เอาเอามาไว้ก่อนดีไหมอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายเดอะเดอะมาร์คบอกกูไม่เอาจบ ผมเล่าหมดแล้วนะจบอ่ะต่อ
อ่ะ หมดละ